ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เคารพรักและคิดถึง แฟนคลับทุกคนครับเพื่อนๆเพื่อนพ้องน้องพี่ เอไออาอาน้องนุ่ง ป้าลุงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับ อ่าขอ พาพี่พี่น้องเข้า เยี่ยมชม ช่อง อาทางสวนเฮาครับ คนรักเกษตรสวนพิรมไพร เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อครับเราก็ทำไป เฮ็ดไปตาม ใจชอบใจมักของเฮาล่ะครับพี่น้องทุกคนเฮากะ เป็น ลูกอีสาน ขนาดแท้ครับเกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียว คนอุดรเบิดสิ้นเบิดตอนเบิดเนื้อเบิดหนังล่ะครับพี่น้อง <laughs> ขอ โดยความ อนุเคราะห์หรือความเคารพทุกคนที่เข้ามา เป็นกำลังแรงใจ ให้แก่ ช่องทางการ เคลื่อนไหวของเฮาครับกับสีน้ำผ้าพี่น้องรับเยี่ยมชม บรรยากาศช่วง แดดๆแล้วครับช่วงบ่ายๆเบิ่งไป ครับพี่น้อง มีการเคลื่อนไหว แบบใดพืชผักเฮาหัวสวน ก็ทำไปครับพี่น้อง ชีวิต วิถีชีวิตคนเฮา เฮาดีก็เฮาสิเฮ็ดปล่อยให้ชีวิตเฮาแบบอยู่แบบห่างๆ <laughs> จะเฮ็ดให้ชีวิตเฮาห่างๆครับพี่น้องเปลี่ยนแปลงชีวิตได้คนเฮา เฮาก็เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างครับถาบร่วมพี่น้องสำหรับอินทผลัม ก็กำลัง เจริญเติบโตครับพี่น้องก็บ่ทันได้ออกมาออกผลเฮาก็ปล่อยเข้าไปครับ การเวลา เป็นการ เคลื่อนไหวของพืชไม้พันธุ์ไม้เฮา พี่น้องทุกคนทุกท่านเขามาเบิ่งแง่งครับ ช่วงนี้เป็นนา แล้ง กับบรรยากาศกับก็คือหน้าฝนเลยพี่น้องอีพ่ออีแม่ <laughs> งามบ่งามกะ ย่องเอารถครับ เฮากะเฮ็ดไปตาม วิถีชีวิตเกษตร ลูกทุ่งคนจนเกษตร ว่าคนบ่รวยครับพี่น้องแต่ว่าใจมัก มักเบิดจิตเบิดใจชีวิตเลือดเนื้อล่ะครับ <laughs> อ่าเฮาก็เฮ็ดไปแบบ ให้มีความสุขครับเกิดความสุข อ่ากับเฮาเฮ็ดได้เฮ็ดได้ทำล่ะครับพี่น้อง อ่าเฮาก็เบิ่งไปถ่ายทำเบิ่งแง่ง อ่าสำหรับผักก็กำลัง เจริญเติบโตแล้วพี่น้องค่อยเคลื่อนไหวค่อยเติบโต ไปตามวันเวลา อ่าก็เป็นเรื่องธรรมดาละพี่น้องอันใดเฮากะ เฮ็ดไปทำไป อ่าผมกะพาพี่พาน้องเบิ่งเฮาก็อย่าไปซีเรียสครับ ทุกภาคส่วน ของคน เฮา กะ มัก คนละอย่างบางท่านก็ ว่าเว้าหลายเว้ายาว <laughs> บางคนก็ว่าคือเว้าน้อยแท้อ่าบางคนก็ว่าเฮ็ดคลิปยาว อ่าตามความเป็นจริงครับพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิป อ่าทางช่องทางเฮา อ่านำเสนอให้พี่น้องเบิ่ง ก็เฮาสิเฮ็ด คลิปที่เป็นคลิปสั้นๆก็หมายถึงคลิปแต่ละคลิปเฮาออกไปเฮาก็ต้องให้มี ความรู้ให้ความรู้แก่พี่แก่น้องให้แก่ลูกแก่หลาน ครับเขามาฟังเป็น วิชาการกะกะบ่เท่าไรครับเพราะผมเป็นคนง่ายๆวิชาการกะบ่ ได้อหย่างมากมายเพราะว่าผมเป็นคนแบบเกษตรแบบ เฮ็ดหาประสบการณ์เฮ็ดอยู่กับประสบการณ์สิ่งที่เรามีดีที่เราทำ เฮาเฮ็ดไปเฮาก็รู้จักดอกพี่น้องเฮาเฮ็ดไปได้ความรู้ แก่ ภาคปฏิบัติของเฮาครับ เพราะว่าภาคทฤษฎีคือผม บ่ได้ติดใจครับพี่น้องการพากเพียรร่ำเรียน เขียนอ่านเขาก็ได้ความรู้หาถ่ายทอดถ่ายเทให้ได้แต่ภาคปฏิบัติกับวิชาการ ทฤษฎีคนละอย่างครับพี่น้องเขาก็เป็นองค์ประกอบ การ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน มันก็เป็นเรื่องปกติของ อ่าคนเฮา ของพี่น้องทุกคน นะครับเข้ามาเป็นกำลังแรงใจ อ่าสำหรับถั่วเฮาก็ปลูกน้อยๆซ้ำนี่ก็ได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง อ่าเก็บออกไปครับกำลังสีออกชุ่มชนจักหน่อย อ่ารอให้ อากาศ เย็นจักหน่อยแต่ตอนนี้ก็เตรียมทิ้งเตรียมของแล้วครับอ่าเอาได้เวลา พอดี ครับพี่น้องทุกท่าน เฮาก็เบิ่งครับสภาพดิน ทรายแดงที่เฮานำเสนอให้พี่น้องเบิ่ง อ่าเพราะว่าเป็นการดูแลรักษายากแต่เฮาก็ใส่ความ พยายามครับ เฮาก็เฮ็ดไปนำเฮาก็รู้จักว่าเฮ็ดจั่งใดแก้จั่งใด ปรุงแต่งรักษาจั่งใดพื้นดินเฮาแบบสภาพดินทรายเฮาสิ ดูแลบูรณะเขาแบบใดครับส่วนทางนอกก็คือจั่งซี้แหละพี่น้อง ก็สิมี ข่ามี อ่าพืชไม้พันธุ์ไม้สารพัดอย่าง อ่าส่วน ผมก็บ่ทันให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ ส่วนทางนี้ก็ ปรากฏว่าช่วงนี้ก็แห้งแล้งเริ่มสิแห้งสิแล้งครับเขาน้ำเขาหนอง อ่าหลายที่หลายทางพี่น้อง อ่าหลายที่หลายทางเฮาก็ พยายาม นำถ่ายทำเพราะว่าเนี่ยที่ อ่าเจ็ดไร่แปดแปดไร่ครับเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดไป เฮ็ดไปทำไปเพื่อเป็นการพยุงอาชีพของเฮาล่ะครับพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคนทุกท่านก็อย่าได้เบื่อหน่าย เพราะว่าผมบ่ได้ไปถ่ายทำอยู่สวนผู้อื่นเพราะว่าผมบ่มีเวลาครับพี่น้องเพื่อนๆ ก็ขอให้ อ่า เข้าใจครับก็ขอโทษขออภัยบางท่านบางคนเขามาเยี่ยมชมก็ว่า อยู่กับหม่องเก่า คือบ่เห็นหม่องใหม่ว่าซั่นอ่าผมก็เลยแจ้งให้พี่น้องรับทราบ อ่าผักชีลาวเฮาครับ อ่าผักชีพื้นบ้านเฮา อ่าผักกาดดอก ก็แซมๆแจมกันไปนี่แหละพี่น้อง อ่าเฮาก็ได้อยู่ได้กินครับได้อยู่ได้กิน อ่าได้แบ่งได้ปัน ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานครับพี่น้องพี่น้องไปมาหาสุดสู่เฮาก็มีของอ่าแบ่งปันครับผักบุ้ง อ่าผักบุ้งไทยนี่แหละพี่น้องบ่ผักบุ้งกินดอก <laughs> มาอยู่บ้านเฮาแล้วเป็นผักบุ้งไทยน่ะ <laughs> ครับผมอ่ากับกำลังงามครับกำลังงามกำลัง อ่า เขากำลังสิได้พ่อไปเที่ยวเลยอีพ่ออีแม่เลย <laughs> อีกบ่โดนนั่นซาเขาผมก็สิพาเขาไปเที่ยว ครับ อีกเดี๋ยวเดียวก็ได้ไปเที่ยวทางตลาดและชุมชน ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ วิถีชีวิตการเคลื่อนไหวการไปการมา อ่าเฮากะ ก็เจริญเติบโตให้เฮาครับเฮาเบิ่งแยงดูแลรักษา อ่าเฮาก็บ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้องการเวลา เขาก็เปลี่ยนไปเฮาก็ อ่าด้วยความสวยความงาม อ่าก็บ่ได้ปราณีไผล่ะครับพี่น้องอยู่กับเฮารักษา <laughs> อ่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเห็นเพิ่นก็เป็นการตอบโจทย์ ที่ดีนี่ครับคือเขาเป็นการตอบแทน ตอบแทนอ่า ผลที่เฮาได้เฮ็ดลงมือทำ อ่ากับเขาครับการดูแล ทุกคนครับภาคเกษตรทุกคนผมเข้าไปเบิ่งทั้งช่องทางทั้งเพื่อนๆ ทุก กระบวนการครับที่เขามาเป็นเพื่อน ผมเข้าไปเบิ่งไปแย่งเป็นกำลังแรงใจทุกทุกท่านครับเบิ่งเฮ็ดได้ดีครับบางสวนบางท่านเพิ่นก็ ให้วิชาความรู้ แก่ <coughs> พี่แก่น้อง เพิ่นออกมาเว้าการปรุงดินการรักษา พืชไม้พันธุ์ไม้ นำเสนอ ล้วนแล้วแต่เป็น เกียรติความรู้มีสาระ น่ายกย่อง สรรเสริญครับ ภาคเกษตรภาคส่วน ของคนรักเกษตรทั่วไป บางท่านเพิ่นกะ บ่สามารถที่อธิบาย ชัดแจ้งครับแต่ว่าผม มีอะไรถามมาโลดอีพ่ออีแม่ <laughs> เป็นพี่เป็นน้องครับง่ายๆและง่ายๆบ่ได้เป็นวิชาการหยังผมเป็นคนง่ายๆครับ เอาแบบสนุกร่าเริงไปโลดพี่น้องเฮาอย่าไปซีเรียส เฮ็ดให้ชีวิตเฮา ปลอดโปร่งครับ มีแต่ความ สบายสบายเฮาเฮ็ดแบบเกษตรแบบสบายๆครับบ่ต้องไปซีเรียสครับพี่น้อง อ่า รอบข้าง เฮาก็สิมีเบิด ส่วนซุแนวล่ะพ่อแม่เฮาก็ปลูกลงไปครับ อ่าอ้อยคั้นน้ำอ้อยบ่คั้นน้ำเฮาก็ปลูกลงไปกล้วยอ้อยซอยปีบักฝรั่งอ่าทุกสายพันธุ์ อ่าพี่น้องฝรั่งมาอยู่ในไทย อ่า ผิวงามก็งามผิวบ่งามก็บ่งาม <laughs> อ่าบางสายพันธุ์ก็บงก็มักพี่น้องกับทุกสิ่งทุกอย่างครับ การปลูกพืชไม้หลายชนิดก็เป็นสิ่งที่ดีมากครับเพชรอ่าเป็นหยังคือว่าเป็นสิ่งที่ดีพี่น้องการปลูกพืชไม้หลายชีวิตหลาย อ่าพืชพันธุ์การเฮ็ดให้เป็น อ่ายกตัวอย่างก็คือแมลง เขาก็สิสับสนครับพี่น้องอ่าการไป อ่าจอยอยู่จอยกินบ่งนอน อ่าก็เขาก็สิสับสนเพราะว่าเฮาการปลูกพืชไม้ทุกชนิด อ่าแมลงเขาจะสับสนครับการไปจ่อไปกินไป อ่าทำลาย สิ่งของเฮาบ่คือพืชเชิงเดียวครับพี่น้อง ก็คือเฮาแหละพี่น้องอ่าเฮามีแนวกินหลายอันหลายอย่างแนวกินหลายสิกินหนึ่งก็เสียดายอันหนึ่ง <laughs> อ่าบ่งหนอนแมลงก็คือกันล่ะครับ อ่าที่กินอันนี้ก็คือยัง เสียดายอันนั้นก็ไปเอามาพวกแมลงทั้งหลายก็เลยเกิดการสับสน นี่ครับคือยกตัวอย่างให้พี่น้องรับฟัง การปลูกพืชไม้หลายอย่างกับเพื่อ เฮาก็จะได้กินหมากกินผลเข้าไปตลอดครับเขาจะออกหมากออกผลพร้อมกันพี่น้อง พืชไม้ แต่ละสายพันธุ์แต่ละอย่างเขาก็สิค่อยออกไปเป็นช่วงระยะ ฤดูกาลเฮาก็สิได้ ได้เปรียบครับได้เปรียบผู้ที่ปลูกพืชไม้เชิงเดียวกันไปขาย ตลาดตะลี่เฮาก็สิมีขายตลอดครับพี่น้อง จังขาม มะขามหวานเพชรบูรณ์เฮาก็มี ออกหมากออกดอกมะขามเทียบยักษ์ส่วนทั้งในครับมะขามเทียบยักษ์จำปาดอกจำปาดะ มะม่วงกับหลายสายพันธุ์พี่น้องแต่บางม่วงนี่ออกมาฤดูกาลเดียวกันครับม่วงหมากพุทรา ผมปลูกบ่หลายผมสิปลูกอย่างละสี่ต้นห้าต้นครับพี่น้อง เพราะว่า พืชชนิดใดที่ออกหมากออกผล ตามฤดูกาลคือพืชชนิดนั้น ขายยากครับทางตลาดเขา เพราะว่าพืชไม้ออกเทื่อเดียว ออกท่วมกันแล้วพี่น้องก็คือเป็นการตลาดขายยากเฮาก็ สิขายยากเพราะว่ามันหลายบอกง่ายๆบอกตรงๆครับ เฮาพยายามหา พืชไม้ ที่ออกหมากออกผลบ่ตรงกับฤดูกาลส่วนหลายครับพี่น้องเฮาก็สิได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ได้เปรียบในการค้าขายสำหรับ เกษตรกร ผสมผสาน นี่คือสาระและเหตุผลทางสวนของเฮาครับ เป็นต้นไม้เป็นแถวเป็นแถวนี่พี่น้องรู้จักบ่ครับเนี่ย ผักอีลำตาดำบ้านเฮาหนึ่งใส่ปลาใส่ป่น ลวกกินกับป่นกับแจ่วเลยพ่อแม่พี่น้อง หน่วยเขาก็สิออกแดงๆตาเขาก็ดำๆละ <laughs> บอกง่ายๆกับผักอีลำตาดำพ่อแม่พี่น้องบ้านลูกอีสานคนอีสานก็คือสิรู้จักดีครับ ครับ สำหรับ การ ไปการมา ขอขอโทษขออภัยพี่น้องเพื่อนๆผู้ที่เขามารับชมรับชม ว่าเดิมๆอดสา ชมครับ อดสาเบิ่งสาแย่งเอาพี่น้อง อดสาเบิ่งสาแย่งเอางามบ่งามกะ เบิ่งเอารถ <laughs> พาพี่พาน้องมันก็บ่มีได้ไปถ่ายทำคือยัง ช่องไงเพิ่นครับช่องไงเพิ่นก็สิไปหาถ่ายสวนนั้นสวนนี้แต่ละสำหรับเฮา ได้เป็นเกษตร อยู่กับหัวกับสวนก็นำเอา สิ่งที่เรามีดีในสิ่งที่เรา มีในสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เรามีให้พี่น้องเบิ่งจะผับเปิดเฝ้าในครับเบิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปต่อไปก็สิมีต่อไปภาคดีๆพี่น้องอันมีอันได้ดีๆก็ ยังบ่ทันให้พี่น้องเบิ่งก็มีอยู่ครับ ก็สิค่อย ทำไป ทำไปแล้วเฮาเฮ็ดเป็นรูปแบบรูปร่างแล้วก็สิให้พี่น้องจังสิพาพี่น้องพาน้อง เยี่ยมชมครับ สำหรับ <coughs> ผู้ที่ยังสงสัยข้องใจอันใดผมก็พยายาม ทางหัวสวนเฮา ก็พยายามสิเอาเข้ามา อ่า เพื่อปลูกทดลองในเป็นการ ศึกษาว่าพื้นดินเฮาสภาพพื้นดินของเฮาสิสามารถ รับกับ พืชผัก ได้บ่ พันธุ์ที่แตกต่างแตกต่าง แหวกแนวบอกง่ายๆครับ แหวกแนวเฮาก็นำพยายามเข้ามา ปลูกลองเบิ่งทดลอง กำลัง เปลี่ยนไปครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปและเปลี่ยนแปลง เพื่อที่งามได้พ่อแม่เอ้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของ พืชผักละครับการรักษาแมลงก็ก่อกวน หลายหลายอย่างครับ เป็นเรื่องปกติเฮาก็ คอยดูคอยแลคอยเบิ่งคอยแง่งไปครับ เพื่อที่ได้ภาพอันดีๆสวยๆ นำให้พี่น้องเบิ่งก็พยายาม สุดๆแล้วครับ พี่น้อง เพิ่นว่าสิเข้าหน้าหนาวมันบ่หนาวครับพี่น้องบ่หนาวซ้ำ <laughs> ก็สิเป็นหนาวใส่ปีใหม่แล้วพ่อพี่น้อง ที่แล้วแล้วปีที่แล้วก็หนาวช่วงระยะปีใหม่แต่ช่วงนี้ก็ร้อนแดดเผาไหม้คือเก่าแล้วครับ ปลูกพืชไม้พันธุ์ไม้ปลูกพืชผักก็รักษาดูแล ก็บ่ปานใดล่ะครับ พี่น้องเพื่อนๆรักษายากอยู่ครับมันแดดร้อนเผาไหม้แต่ คน ผู้บ่เคยตากแดดคือจัง เฮาเป็นเกษตรกรเพิ่นก็สิบ่ สู้แดดบ่ได้พุ่นนะครับที่จริงแล้วเฮาก็เป็นลูกอีสานลูก คนกินแดดครับ <laughs> เฮ็ดไปสู้ไปพี่น้องมักไผมักมันล่ะคนเฮา มักบ่คือกันแตกต่างกันไปครับ ก็ดูแลเบิ่งแยงกันไปครับให้กำลังใจทุกคนผู้ที่ มีความขัดสนหรือมีความเอาใจใส่ ที่เขามาเบิ่งแยงเพิ่นก็มี ความเบาความจา คอมเมนต์ถามไถ่ เป็นกำลังแรงใจถามไถ่ ทุกคนก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากล้นครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ทุกคนทุกท่านครับเฮ็ดกิจการ อันใดก็ขอให้ สำเร็จ ไปโดยดีครับ สำหรับ อันนี้เป็น บักพริกครับพี่น้องพริกกะเฮากะนำขึ้นขึ้นมา เพิ่นจะขึ้นสูงเฮากะนำขึ้นมาให้เพิ่นอยู่กระถาง ปลูกวิธีการปลูกรักษา ดูแล ง่ายๆและง่ายๆครับพี่น้องเฮากะบ่ได้ยากอิหยัง เอาขึ้นมาเฮากะปรุงดิน อัตราส่วนให้ได้เพื่อเขาบ่ให้เข้มเกินไปครับเฮากะ ปรุงดินให้ได้พี่น้อง เป็นแถวไปครับพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาครับเป็นแถวเป็นแนว แล้วแต่เฮาสิมักไอเดียเฮ็ดไปครับด้วยใจ ด้วยใจมักเฮาเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาก็เกิด ความสุขครับ ความสุขอยู่ที่การกระทำ เพราะว่าคนเฮา เฮาก็ บ่ได้อิหยังมากมายครับ บ่รวยก็สวยได้พี่น้อง <laughs> บ่รวยก็สวยได้เฮ็ดไปโลดครับแนวใดเฮา สิมักแนวใดเฮามักเฮาก็เฮ็ดไปนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งไปผู้มักก็มักผู้บ่มักก็ มักคือเก่าน่ะพี่น้อง <laughs> เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนทุกท่านเข้ามา เบิ่งแยงครับรับเยี่ยมชม ทุก กระบวนการ เกษตร อีสานครับเกษตรอีสาน บนเกษตรคนรวยเฮาก็เฮ็ดไปแบบ วิถีชีวิตของเฮา กำลัง ลงไปไหมครับเบี้ยผักพืชผัก กำลัง หว่านกำลังกา แดดแห้งพี่น้องกับสดสวยคือย่ำตอนเช้าๆครับ แดดห่อนแห้ง เบิ่งแยงเอาครับรับชมแบบจัง ทางผักสวนของสวนเฮามักแบบใดแปลง ค่อยแปลงเงียงแปลงเอียงแปลง <coughs> สูงแปลงต่ำ เฮาก็เฮ็ดไปครับพี่น้องเฮ็ดไปง่ายๆบ่ได้ไปอิหยังมากมาย เฮาก็ขอแต่แต่ได้ซื้อได้ขายได้อยู่ได้กินครับ อันนี้ก็ งามแล้วครับพี่น้องเริ่มงามขึ้นมาหลายแล้วก็อีกว่าโดนนั่นซาก็จะได้ตัดครับครับไปเที่ยวแล้วพี่น้อง <laughs> ลูกค้าก็ถามหานะครับ คณะเห็ดหอม กำลังใบเปื้อปลาละเลยอีแม่กำลังงาม คือกันล่ะกับผู้ปลูกพี่น้อง <laughs> ผู้ปลูกกับผู้งามคือกันล่ะ ผักก็งาม <laughs> บ่มีผู้ย่องก็ย่องเอาเองล้นล่ะ <laughs> ครับว่าไปพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสครับ บ่ต้องไปซีเรียสบวบหอมบวบบ่หอมก็ปลูกเลยที่แม้ว่าถ้าเขาเป็นหน่วยเฮา ทุกอย่างเฮาได้อยู่ได้กินบ่รวยก็สร้างหัวมัน ก็ต้องเฮาได้สวย <laughs> สวยพืชไม้พันธุ์ไม้พืชผักเขียวไปเขียวก็กี้ดูดี มีความสุข ปลื้มปิติทางใจครับ ผมก็เลยคิดว่าการสร้างสรรค์ ด้วย พวก พืชผัก ที่ในทำในสิ่งที่เฮามัก พี่น้องเฮาก็เฮ็ดไปครับอันนี้เฮาก็ปลูกไปปลูกไปปลูกไปเรื่อยๆปลูกไป ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็มันก็เขาก็ตอบโจทย์ให้เฮาได้ครับ การปลูกการฝัง เขาก็ให้ผลกำไรที่คุ้มค่าและดีงาม ด้วยมากด้วยผล ก็นำเขาไปจำหน่ายแบ่งปันพี่น้องทำบุญก็ได้บุญ นำพี่นำน้องเฮาก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปนำ ขายไปนำพี่น้องทุกคนบ่ต้องไปซีเรียสครับ สำหรับรัฐก็กำลังงามๆกำลังอ่อนๆ กำลังเจริญเติบโตครับส่วนทางนี้ ก็ได้เฮ็ดไหมพี่น้องก็อย่า ได้ไป อหย่างมากมายครับขอขอฝากพี่ฝากน้องเพราะว่าผม หาเวลา นำพาพี่น้องเบิ่งแง่งเฮากะ ส่วนพริกนี่ก็สิมีพริกน้อยพริกใหญ่มักเผ็ดมักบ่เผ็ดเลยพี่น้องอ่าช่วงนี้ผมว่ามันได้กินน้ำรองลงพุ่นละนี่ <laughs> ผู้ใดมักบ่เผ็ดผู้ใดมักเผ็ด ก็ว่ากันไปครับ ไห้บ่ไห้ก็น้ำตาพังเงาพุ่นละพี่น้องอ่าเพราะว่า บางพันธุ์กะเผ็ดกะอยู่กับ สายพันธุ์เขาครับ อันนี้ทางนี้เฮากะ อ่าเบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาพี่น้องสภาพดินก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องก็เฮากะเพื่อที่ปรับปรุงได้การดูแลรักษา ทาง แม่บ้านเพิ่นก็เอาใจใส่เป็นอย่างดีแล้วครับ ตื่นเช้าขึ้นมาแบ่งงานกัน แบ่งงานกันแค่สองคนครับสองคน อยู่ด้วยกัน มีแค่สองคนกับเพิ่นกับหัวก็ได้พักผ่อน พี่น้องหัวก็ได้พักผ่อนการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยังเฮ็ดไปเท่าใดแฮ่ง ม่วนไปหน้าทั้งม่วนทั้งเมีย <laughs> ทั้งเมียทั้งม่วนมือจะจนสิเป็นลมพุ่นละครับ มันจึงได้เฮ็ดเฮ็ดของเฮา เฮ็ดไปครับเฮ็ดของเฮาทำไป มีเวลาก็อดก็ทนไปครับก็เฮาก็มีเวลาพักผ่อน เฮ็ดไปครับ ก็มีความสุขพี่น้องทุกคนทุกท่านก็เข้ามา เยี่ยมชมเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆก็สิมีการ นำหมักของเพิ่น บ่ได้ไปซื้อ ไอ้ฮอร์โมนยาก เพิ่นก็สิมีการ เฮ็ดน้ำหมัก ทางสวนเฮาเฮ็ดน้ำหมักไว้ครับเฮ็ดน้ำหมักไว้กับ ฉีดพ่นรักษาดูแล พืชไม้พืชผักเขา ให้เจริญเติบโตได้เร็ว ให้มาให้ผลออกดอกดีครับลูกดก ลูกดกและลูกใหญ่สวยงาม หมักแตงหมักทั่วเบิ่งเอารถพี่น้อง หน่วยใหญ่หน่วยเขียวหน่วยยาว ครับ ฮอร์โมนของเฮาก็คือ พวกวัชพืชพวกต้นกล้วยพวก เศษสิ่งที่หลงเหลือเฮาก็อย่าไปทิมครับเฮาก็อย่าไปทิมเอามาลงถัง ของเฮาก็เฮ็ดน้ำหมัก มาฉีดพ่นเป็นสารอาหาร ชั้นดีครับกับพืชผักของเฮา พี่น้องทุกคนทุกท่าน การ ซื้อหรือการใส่ใจ ฮอร์โมนทางตลาดมันกับเปียงสิ้นเปลืองครับเฮาก็พยายามเฮ็ดเอาครับเฮ็ดเอาพี่น้อง อ่าก็เฮ็ดได้ครับทุกคนทำได้ อ่าหอมดอกผักกระแยง อ่าพี่น้องกำลังเพิ่นก็เอามาลงปลูกไม้ครับก็ลงมาปลูกไม้ อ่าน้ำให้น้ำ เขาบ่ขาดเฮาก็ปลูกอยู่แบบสภาพนี้แหละครับขอแต่ บ่ให้ขาดน้ำพี่น้อง อ่าก็ปลูกลงไป ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคนขยันเฮ็ดได้ครับคนบ่ขยันก็ เฮ็ดบ่ได้เลยพี่น้อง <laughs> อ่านี่เพิ่น ขยันอีหลีครับ ความขยันความอดทน ของเพิ่นแม่บ้าน เพิ่นว่า มีเมียให้สั่งย่องมีน้องให้สั่งถาม <laughs> พี่น้อง ก็ว่ากันไปอย่าถือไอ้ซ่า บอกว่าอย่าเฮ็ดหลายก็คือเก่าคนมักเฮ็ด <laughs> อ่าว่าจะเฮ็ดหลายพักแหน่เพิ่นก็ เฮ็ดคือเก่าเพิ่นว่าเฮ็ดไปแฮ่งแฮ่งเฮ็ดไปเฮ็ดแฮ่งเฮ็ดแฮ่งม่วนแฮ่งมันว่าซั่นเพิ่นว่า ก็บ่เฮ็ด ก็เพื่อ อ่าตัวเฮาครอบครัวเฮา ชีวิตอนาคตอาชีพของเฮาได้มา เส้นทางนี้แล้ว เราก็ต้องทำไปเดินหน้าต่อไปก้าวเดินต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เส้นชัยคือเป้าหมายเป้าหมายคือเส้นชัยแค่สิฮอดเส้นชัยก็ลิ้นออกทางข้างพุ่นละอีแม่ <laughs> อ่าอ่าอดทนครับความอดทนอดกลั้นความอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญ อ่าสำหรับภาคส่วนของคนเฮ็ดเกษตรครับพี่น้องพึ่งตัวเอง และลำแข้งตนเองเป็นที่พึ่งของตนครับทำด้วยใจ อ่าเหลียวไปใส่เฮ็ดขึ้นมาสร้างขึ้นมาแล้วก็ อ่าเห็นความ อ่าสีสด งดกะ สวยงาม อ่าสีสด ดูดีครับเขียวกกีดูดี กะเฮากะมีความภาคภูมิ ใจครับพี่น้องเฮาเฮ็ดลงไปครับพี่น้อง อ่าผู้สำหรับเพื่อนๆหรือน้องนุ่ง ที่เขามาเยี่ยมชมก็อยู่ไว้ ประมาณสามสิบห้าหรือสี่สิบ อ่าที่ผมได้เข้าเบิ่งแง่ง ขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงน้องนุ่งลูกหลาน เขามาหาเก็บความรู้เพราะว่าช่องทางของสวนของเฮาก็สิให้ ส่วนมากผมถ่ายทำให้เป็นเบิ่งภาพรวม คืออ่า ทางสวนของเฮาก็สิให้เก็บความรู้แก่น้องนุ่งลูกหลานพ่อแม่ครับ อ่าให้ความรู้ ทุกคนทุกท่านเพราะว่า อ่า ทางช่องทางของแต่ละสวนเพิ่นก็ถ่ายทำนำออกนำเบิงไอเดียให้แต่ละสวน ของหลายๆสวนเข้ามาเบิง อ่าเปรียบเทียบกันก็เพิ่นก็ บ่ได้ให้ เหตุผลและอธิบาย การที่ให้ความรู้ อ่าแก่พี่แก่น้องแก่ลูกแก่หลาน อ่าสำหรับสวนทั้งสวนเฮาบ่ได้แพงครับให้เบิดใส่เบิดพุ่งมีอะไรสอบถามคอมเมนต์ อ่าใต้คลิปเข้ามาครับ อ่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องทางของรักเกษตรสวนพิรมไพร ให้พี่น้องได้ด้วยใจครับ อ่าคบ อ่าถามไทยกันได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับอ่าทุกสวน อ่าเพิ่นดีก็เฮากับหลายพี่น้องอ่าสำหรับสวนของเฮาเฮ็ดได้ซ้ำนี้ก็ดีซ้ำนี้ก็ภูมิใจซ้ำนี้แหละพี่น้องก็ ผม อ่าใน นามเจ้าของสวนก็ขอ อ่าฝาก ให้พี่น้องรับชม ครับส่งด้วยใจ ส่งภาพ ดีๆมีสาระและมีประโยชน์ให้พี่ให้น้องทุกทุกคนทุกท่านที่เขามารับชม อ่าก็ขอเอาไป นำ ประกอบอาชีพได้ครับสั่งสรรค์ในคุณงามความดีไป อ่าเฮ็ดเป็นสวนหย่อมอ่าสวนน้อยๆเนี่ยก็ได้ครับหน้าบ้านหลังบ้าน อ่าพี่น้องน้องนุ่งลูกหลานหรือสำหรับผู้ที่จะปลูกไว้ทะยุทะกิน ก็บ่ใส่เนื้อที่หลายครับเฮาก็เฮ็ดได้ทุกคนเฮ็ดได้ครับอ่าทุกคนเฮ็ดได้ อ่าความขยันบ่อดบ่จนบ่อดบ่อยากครับพี่น้องอ่าค่ะเฮา สำหรับผู้เพิ่นบ่อึดบ่อยากเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดอยากทำล่ะครับเพิ่นว่าซื้อกินแล้วก็สำบายก็ อ่า ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะคนเฮาเพิ่นก็บ่คือกันกับเฮาเพิ่นก็สำหรับผู้เพิ่น พอ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างแต่สำหรับเฮา เฮ็ดไปพี่น้องบ่รวยก็ช่างหัวมันว่าคือใจมัก <laughs> อ่าเฮาใจมักเฮาก็เฮ็ดไปครับไม่รวยก็สวยได้ครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องสำหรับกำลัง เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆครับกำลังเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆฝังหลักเฮ็ดห่านไปปลูกไป ทำไป เมียนักพักเศร้า พี่น้องเพื่อนฝูงทุกคน ก็เป็นเรื่องปกติเฮาก็ บ่ได้ไปอิหยังมากมายครับการทำงานเอาเหตุของเฮาครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนเฮาบ่ได้ไป ทำงานรายวันรับจ้างทั่วไป เฮาเฮ็ดแบบสบายๆครับเฮาก็บ่ได้มี การเขี่ยวการขวาดอิหยังพี่น้องเพิ่นก็วาง ระบบระเบียบ ครับเป็นรูปแบบและ ตัวอย่างของ พี่ของน้องของลูกของหลานครับบางคนบางท่านเพิ่นก็ว่าเฮ็ดเกษตรจักสิเริ่มเฮ็ดจากจุดใด หลายท่านครับที่สับสนกับสิการลงมือเฮ็ดภาคเกษตรผู้บ่รู้ก็บ่รู้อีหลีพี่น้องก็เฮาก็ เฮ็ด ก่อนเฮาก็แนะนำครับแนะนำพี่น้อง ผู้บ่รู้เพิ่นก็บ่สามารถที่เริ่มจากจุดใด นี่แหละครับเพราะว่าเฮาสามารถให้กำลังใจและก็ให้ ความรู้แก่พี่แก่น้อง ครับถ้าหากผู้ใดมีใจมักทางภาคเกษตรเฮ็ดลงไปปลูกลงไปแล้วครับปลูกลงไปเลย มักแบบใดเฮาก็ปลูกหาประสบการณ์หา หาประสบการณ์แล้วก็หา การเรียนรู้ในตัวของเฮาเองครับ ต่อไปก็สิรู้พี่น้อง ต่อไปก็สิรู้เองครับเฮาบ่ต้องไปคิดอิหยังมากมายปลูกทุกอย่าง ที่สามารถนำมาปลูกลงดินได้ สภาพดินบ่ใช่ปัญหาครับดินบ่ดี อ่าอย่าไปว่าดินบ่ดีเถอะอีแม่เอ้ย สภาพดินนี่ ดีครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอฝากพี่ฝากน้องเขามา เยี่ยมชมรับชมเป็นกำลังแรงใจให้ช่องทางของเฮาครับก็สิได้นำ เก็บความรู้ แก่พี่แก่น้องแก่ลูกแก่หลานทุกคนทุกท่าน ที่มีใจรักครับภาคส่วนของ คนรักเกษตรก็สิได้นำภาพดีๆหรือการเฮ็ดการทำผู้บริบทของ คน ที่มีใจครับฝากด้วยใจ ร่วมด้วยช่วยกันฝากไปพี่น้องภาพ ที่จากสวนของเฮากับบ่มีหยังมีหยังครับนำตอนนำเสนอให้พี่น้อง อ่ารับชม ต่อไปครับมีอะไรก็สิ คอยปรับคอยเปลี่ยน ให้พี่น้อง รับชม ต่อไปครับ สุดท้ายนี้ก็ด้วยความเคารพและคิดถึง ด้วยใจครับช่องทางคนรักเกษตรก็เป็นสร้างสรรค์ด้วยคุณงามความดีและเป็นประโยชน์แก่สังคม ทุกภาคส่วนครับสามารถเข้ามาหาช่องทางการสร้างทางการสร้างอาชีพ หรือสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวให้ อุดมสมบูรณ์ทุกคนทุกท่านทำได้ ให้ ครอบครัวดีขึ้นครับและมีความสุขการได้อยู่ได้กินการได้เยี่ยมชมการได้เบิ่งได้แยง ตื่นขึ้นเข้ามาเฮาก็เห็น อ่าสวนของเฮา อ่าฮอยตีนฮอยมือเฮาเฮ็ดครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน อ่าคลิปนี้ก็ขอ อ่าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ก็สิได้นำต่อต่อไปเบิ่งแยงเยี่ยมชม สุดท้ายนี้ก็ด้วยความเคารพ และคิดฮอดคิดถึงทุกคน ครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ